Sales Master จรูนพุทธโกครับ สวัสดีครับ กอดไว้แน่นๆ Life ซีนาริโอ เป็นครั้งแรกบนเวที Success Academy ครับ ความตื่นเต้นมีแน่นอน ผม อา อาชีพปัจจุบัน เป็นพนักงานธนาคารนะครับผม แล้วก็ได้รู้จักอะโทมี่เมื่อ ปีที่แล้วเดือนเมษายนครับ แล้วก็ได้ทำตำแหน่งเป็น Sales Master ผมเกิดจากครอบครัวชาวไร่ชาวนา มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมดหกคนนะครับ ผมเป็นลูกคนที่สี่ การทำไร่ทำนาของเราคือทำเพื่อยังชีพครับ ไม่ได้ทำเพื่อค้าขาย ผมต้องการที่จะ ออกมาจากจุดนั้นครับ การจะออกมาได้ก็คือ การศึกษา ครอบครัวไม่มีรายได้ที่จะส่งเราเรียน ผมออกมา จากอ้อมอกพ่อแม่หลังจากจบประถมก็คือ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์บวชเรียนครับ ผมตั้งใจเรียน เพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระ ของทางครอบครัวครับผม จบมัธยม ก็ต้องแข่งขันเพื่อที่จะเข้ามหาลัย ผมเข้ามหาลัยม.ขอนแก่นได้ครับ มันก็ยังเป็น ความหวาดหวั่นของเราอยู่เพราะว่า เรา ไม่มีรายได้ ทางบ้านส่งไม่ได้แน่นอน แต่ตอนนั้นก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่เพราะว่ามันมีกยศ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาครับ ผมทำได้ผมเรียนจบเรียนจบมาแล้วมีงานทำ ผมออกมาจากจุดนั้นได้แต่พี่น้องของผมทั้งหมด เขายังอยู่จุดเดิมอยู่ คือยังทำไร่ทำนา แต่ภาพของความสุขมันยังมีอยู่ครับคือเขาได้อยู่กับครอบครัว เขาได้อยู่กับพ่อกับแม่ ผมเป็นคนเดียวที่ต้องออกมา ดิ้นรนครับ เราคิดว่าทางเลือกที่เราเลือก มันใช่แล้ว ทำงานธนาคารมา สิบสามปีครับ หนังสือเล่มหนึ่งบอกผมว่า เราจะไม่มีทางรวยได้จากการเก็บเงินจากการทำงานเดือนละหมื่นเหรอ มันไม่ทำให้เรารวยได้ Life ซีนาริโอ หลังจากที่ผมรู้จักกับอะโทมี่ สิ่งที่ผมเขียนมันคือเขียนเพื่อตัวเอง จุดเปลี่ยน ที่ทำให้ผม มีความชัดเจนใน Life ซีนาริโอ ก็คือ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แม่ผมเป็นมะเร็ง ผมไม่เคยมองว่า เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตผม แม่ผมอายุแปดสิบแข็งแรงมากไม่เคยเข้าโรงพยาบาล จุดเปลี่ยนมันมีครับ เงินเก็บที่เราเก็บไว้เพื่อที่จะ คิดว่ามัน มันจะใช้ หลังเกษียณ <laughs> ขอบคุณครับ มันไม่เพียงพอครับ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะรักษามะเร็งให้หายได้ที่เก็บมาทั้งหมดมันมันไม่เพียงพอจริงๆผมอยากแจ้งทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เลย ว่า อาชีพที่เราคิดว่ามันใช่แล้ว มันยังไม่เพียงพอครับที่จะช่วยเหลือเพื่อคนที่เรารัก เพื่อคนที่เรา คนที่เขารักเราแบบไม่มีข้อแม้ หลายคนครับ มีคนที่เรารักอยู่ผมอยากให้มองตรงนั้นว่าตอนนี้คือเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง จุดหมายที่แท้จริงของเราแล้วการรู้จักอะโทมี่ คือการที่เราได้ทำเพื่อคนที่เรารักครับผม ผมได้รู้จักกับอะโทมี่ผมขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ วันที่พี่ๆเข้ามากอดเรา วันที่เขาบอกว่า ความฝันของเรา ไม่ใช่สิ่งล้อเล่น เขาพร้อมที่จะกุมมือเราแล้วก็จับมือเราให้เราก้าวเดินไปด้วยกันเราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลยครับหลังจากที่เราได้รู้จักกับอะโทมี่ บริษัทที่ดี สินค้าที่ดี แผนการตลาดที่ดีและระบบที่ดีแบบนี้ มันเป็นหนทางที่จะนำเราสู่ความสำเร็จขอบคุณมากครับ